อย.เนี่ยเปิดแอปพลิเคชันปลูกกัน กันในที่นี้ก็คือกันที่เป็นกอไก่ไม้หันอากาศยอหญิงก็เหมือนกัญชานั่นแหละนะ
ปลูกกัน ครับ
เตรียมเปิดให้ประชาชนเนี่ยดาวน์โหลดแล้วนะคะ เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการจดแจ้งการปลูกกัญชาได้ง่าย เริ่มวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ
ครับ
พร้อมกับประชุมทำความเข้าใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนะคะ แล้วก็อบจ.ทั่วประเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจ พร้อมให้บริการประชาชนต่อไปค่ะ ทางด้านของรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา นายแพทย์วิทิต สฤษดิ์ สฤษดีชัยกุลนะคะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าในวันที่ เก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ ไม่ว่าจะเป็นรากในส่วนของรากต้นใบดอกของกัญชากัญชง จะไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปอ่าฟังให้ดีนะ ท่านบอกว่าในส่วนของที่เป็นรากต้นใบดอกของกัญชงกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปทำให้ประชาชนที่จะนำกัญชากัญชงเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการดูแลตัวเอง
อือฮึ
หรือว่านำมาประกอบอาหารใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก รวมถึงการใช้เพื่อการพาณิชย์ ท่านสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาต แต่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 ยังคงมีคำว่าแต่นะ
อืม ครับ
ยังคงต้องจดแจ้งจำนวนแล้วก็สถานที่ปลูก เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าใครอยากจะปลูกก็ปลูกได้เลย
อือฮึ
ยังคงต้องจดแจ้งแล้วก็จำนวนสถานที่ปลูกอยู่นะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ อย.เองเนี่ยเขาได้พัฒนาออกมาเป็นแอปพลิเคชันค่ะ ปลูกกันก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยดาวน์โหลดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอ โอ เอส ก็สามารถดาวน์โหลดดาวน์โหลดได้แล้วก็
ครับ
Android นะคะ เริ่มใช้งานได้ เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ ก่อนที่จะถึงวันนี้นะคะ ประชาชนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ทางเว็บไซต์ของ อย.แล้วก็ใครที่อาจจะดูแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปจดแจ้ง หรือว่าไม่สะดวกที่จะจดแจ้ง ท่านสามารถที่จะจดแจ้งกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.ทั่วประเทศได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของกรุงเทพมหานคร ซึ่งใครที่สงสัยข้อมูลอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม
ครับ
สายด่วนเลยค่ะ หนึ่งห้าห้าหก กดสาม หนึ่งห้าห้าหก
อือฮึ
กดสาม นะคะ นี่เป็นแอปพลิเคชันปลูกกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะปลูกกัญชากัญชงสามารถปลูกได้นะคะไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปค่ะ
ครับ อะฮะ ครับ